สวัสดีครับ ผมนายณรงฤทธิ์ โพธิ์ศรีครูจากโรงเรียนวัดดงพลับประชานุเคราะห์นะครับ วันนี้ผมจะมาพาเด็กๆทำน้ำหมักชีวภาพจากมะกรูดนะครับ เดี๋ยวจะเป็นไงเดี๋ยวเชิญทุกคนไปดูได้เลยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเราก็จะพาเด็กๆครับมาเก็บมะกรูดครับที่ปลูกจากหลังโรงเรียนแล้วครับ ตามมาเลยครับ นี่ครับเราก็นี่คือต้นมะกรูดนะครับ นี่เดี๋ยวเราก็เก็บได้เลยครับ ตอนนี้นะครับเราก็เก็บมะกรูดเสร็จแล้วครับ เราจะทำการหั่นมะกรูดนะครับ โดยใช้มีดนะครับ หั่นนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการหั่นที่ถูกต้องกันเลยครับ ตอนนี้นะครับเราก็ทำการหั่นมะกรูดเสร็จแล้วนะครับ เราก็ใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้นะครับแบบนี้นะครับ ทีนี้ส่วนผสมที่เราจะใส่ก็คือนี่ครับ นี่คือหัวเชื้อ EM นะครับกับน้ำเปล่านะครับ เราก็จะใส่น้ำเปล่ากับหัวเชื้อ EM ครับ เป็น1:4ของน้ำเปล่านะครับ เราจะใส่นี้4ขวดนะครับ แล้วก็ใส่อันนี้ไป1ขวดนะครับ แล้วจากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลนะครับ เพื่อเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะครับ พอเราได้จุลินทรีย์มาปุ๊บ เราจะหมักประมาณ15วันนะครับ เราก็จะมีจุลินทรีย์เกิดขึ้น จุลินทรีย์ดีครับ เอาไปใช้ดับกลิ่นนะครับ ดับกลิ่น รดน้ำต้นไม้เพื่อให้ต้นไม้เจริญเติบโตครับ เดี๋ยวดูวิธีการทำเลยครับ เอาตอนนี้ครับเราก็จะทำการใส่น้ำครับ เอาพี่โฟกใส่น้ำต่อไปนะครับ เราก็จะใส่หัวเชื้อ EM ครับ ใส่เลย
เปิดไม่ออกอ่ะ ออกแล้วออกแล้ว
เทใส่ ใส่น้ำใส่น้ำตาล ต่อไปนะครับเราจะใส่น้ำตาลนะครับ
ช้อนอ่ะ
เทเลยเทเลย ตอนนี้ครับเราก็ทำการผสมส่วนผสมเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวนี้เราก็ทำการคนครับ คนแล้วก็เดี๋ยวเก็บไว้15วันนะครับ ก็ทำการนะครับ เอาฝามาปิดนะครับ เราก็จะได้หมัก15วันนะครับ แล้วก็เราจะได้น้ำ EM ออกมานะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ทำการได้แอบหมักไว้แล้ว15วันนะครับทีนี้เราก็มาดูผลผลิตของเราก่อนเลยนะครับ ที่เราหมักไว้นะครับ มาดูได้เลยครับซูมกล้องหน่อย นี่ครับ มาใกล้ๆไหมเห็นเลย นะครับนี่ก็เกิดจุลินทรีย์ขาวนะครับ จุลินทรีย์สีขาวนะครับ ถ้าเราเอาเศษจุลินทรีย์ขาวออกนะครับนี่ครับมันก็จะมีน้ำหมัก นะครับ นี่ครับมันจะมีน้ำหมักที่มีจุลินทรีย์นะครับ เอาไว้รดน้ำต้นไม้ได้นะครับ นะ อิงปิด นี่ครับและนี่คือน้ำหมักชีวภาพของพวกเรานะครับ ที่ทำมาจากมะกรูดนะครับ หลังโรงเรียนนะครับ โดยเด็กๆช่วยกันทำนะครับ เราก็จะใช้รดน้ำต้นไม้นะครับ เดี๋ยวตามไปดูครับวิธีการรดน้ำต้นไม้ของเรา นี่นะครับนี่คือผลผลิตนะครับคือเราน้ำ EM เนี่ยมารดน้ำพวกใบกะเพรานะครับเนี่ยมันก็จะขึ้นงามนี้ครับกะเพรานะครับมาตามมาเลยครับ นี่ครับนี่จะเป็นผักคะน้านะครับ ของเราครับที่เราก็จะรดอย่างเงี้ยเนี่ยใบใหญ่เพราะว่าน้ำ EM ครับเนี่ย ครับ ตามมา อันนี้คือต้นพริกครับเห็นไหมเราใช้น้ำ EM มันก็จะขึ้นสวยงามอย่างนี้ครับ หลักๆก็คือเอาไว้รดแปลงผักของนักเรียนโรงเรียนวัดดงพลับนะครับ แล้วก็รดน้ำเอาไว้รดในห้องน้ำเพื่อดับกลิ่น ในห้องน้ำของนักเรียนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับน้ำหมักชีวภาพจากมะกรูดหลังโรงเรียนของโรงเรียนวัดดงพลับประชานุเคราะห์ก็จบเท่านี้ครับ ขอขอบคุณครับ